เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะที่ใดมีแหล่งน้ำที่นั่นก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดังเช่นในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำมูลตอนกลาง ช่วงที่ไหลผ่านอำเภอท่าตูมและอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งแม่น้ำมูลจะไหลคดโค้งทำให้ช่วงของฤดูน้ำหลาก สายน้ำค่ะจะเชื่อมโยงกันทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ทั้งกับพืชและสัตว์นะคะ ส่วนในช่วงของฤดูแล้ง แม้ว่าน้ำจะลดน้อยลง แต่ว่าพื้นดินก็ยังคงมีความชุ่มน้ำอยู่ เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์บก และการเกิดพืชที่เป็นอาหารขึ้นมากมายค่ะ แต่เมื่อปัจจุบันนี้ยุคสมัยได้เปลี่ยนไปนะคะจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น ก็ส่งผลกับความสมดุลทางธรรมชาติ แม่น้ำที่เคยไหลเชี่ยวตอนนี้กลับไหลช้าลง มีวัชพืชเกิดขึ้นจำนวนมาก โดยมีผักตบชวานี่แหละค่ะ เป็นตัวการสำคัญที่ส่งผลเสียต่อวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ริมน้ำ ล่าสุดชาวบ้านอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เขาจึงรวมตัวกันมาแก้ไขปัญหานะคะ แปรรูปผักตบชวาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา คุณผู้ชมครับ ผักตบชวาเป็นวัชพืชน้ำที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และรวมกลุ่มกันหนาแน่น ก่อให้เกิดปัญหามลภาวะทางน้ำ กีดขวางทางไหลของน้ำ และการขนส่งคมนาคมทางน้ำ จากกรณีปัญหาผักตบชวาทำให้ลุ่มแม่น้ำมูลตอนกลาง ช่วงไหลผ่านอำเภอท่าตูม และอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่แหล่งน้ำเก้าแหล่ง จำนวนทั้งหมด ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน เกิดการตื้นเขินและปัญหาการขาดแคลนรายได้ของคนในพื้นที่ ทำให้ชาวบ้านอำเภอท่าตูมและอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์มีความสนใจที่อยากจะเปลี่ยนผักตบชวาวัชพืชไร้คุณค่า ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน ภายใต้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตอาหารปลอดภัย และสมุนไพรพื้นบ้านอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเล็งเห็นว่าในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้น ชาวบ้านจำนวนมากเดินทางกลับมาบ้านเกิด ทั้งยังเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านในช่วงที่สำคัญที่จะร่วมมือกันสร้างโอกาส ท่ามกลางวิกฤตให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ
ผักตบชวานี่เป็นวัชพืชที่เฮ็ดให้หนองน้ำตื้นเขิน และเป็นที่ ตันทางน้ำในคูคลองนะครับ และก็ทางกลุ่มนะครับทางกลุ่มก็เล็งเห็นว่าผักตบชวานี่เฮ็ดจังไดจังสิเฮ็ดให้มาเกิดประโยชน์เฮ็ดให้มาให้มีรายได้ในกลุ่มนะครับ ดังนั้นทางกลุ่มก็เลยปรึกษานะครับปรึกษากันว่านำมาเฮ็ด ปุ๋ยหมักนะครับ เพื่อสินำมาใส่ในภาคการเกษตรนะครับ มีการจัดตั้งกลุ่มแล้วก็มีการที่ทำรวมรวมกันเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็พี่น้องที่เป็นสมาชิกนะครับ ก็มีการหมักนะครับบ่ว่าสิเป็นการหมัก น้ำหมักจากผลไม้นะครับ แล้วก็มีการทำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมักจากผักตบชวานำมาใส่ในภาคการเกษตรนะครับ ก็ถือว่าได้ผลสำเร็จดีนะครับ ความยั่งยืนในด้านการที่นำผักตบชวามาให้เกิดประโยชน์ หรือว่าให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้นะครับ แล้วก็คงสิยั่งยืนนะครับ
การกำจัดผักตบชวาจึงเป็นทางออกหนึ่งของการแก้ไขปัญหา เนื่องจากผักตบชวานั้นเป็นพืชที่มีระบบรากฝอยจำนวนมาก จึงดูดซับแร่ธาตุต่างๆจากตะกอนในน้ำ เก็บไว้ในส่วนลำต้นและราก จัดเป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่าย มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการทำปุ๋ย ดังนั้นชาวบ้านอำเภอท่าตูมและอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ได้นำผักตบชวาที่หลายคนมองว่าไร้ค่านำมาแปรรูปเป็นน้ำหมักและปุ๋ยหมักหรือดินปลูกซึ่งสามารถใช้ในภาคเกษตรกรรมทดแทนการใช้สารเคมีของเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ตบชวามาสับหั่นไปให้เป็นละเอียดครับประมาณห้าสิบกิโลส่วนผสมที่สองก็เราเอาขี้ช้างมาตากแดดก่อนให้มันความเป็นกรดมัน เจือจางสักหน่อยแล้วก็มาผสมกับแกบ ดิบ แกบดำ แล้วก็กับลำหยาบลำละเอียด แล้วก็ เราจะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกครับ ช่วยย่อยสลายเพื่อให้ ให้มัน ย่อยสลายแล้วก็ธาตุอาหาร ใส่พืชผักสวนครัวใส่นาข้าว ได้ทุกประเภทครับเป็นพืชผักก็จะทำให้งอกงามดีขึ้นครับส่วนลำต้นเนี่ยเราจะใช้ทำน้ำหมัก ชีวภาพ นะครับส่วนทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ยทำได้ทุก ทุกอย่างนะครับผักตบชวาผักตบชวาเร่งการเจริญเติบโตครับทำเร่งการเจริญเติบโตของพืช
การปลูกผักอินทรีย์ค่ะ โดยใช้พวกน้ำหมักต่างๆ นี้เข้ามาช่วยค่ะ แล้วก็จะมีการทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวา ก็อย่างถ้าเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักเราก็จะใช้จากผักตบชวา ก็ได้ความร่วมมือจากพี่น้องในกลุ่มด้วยกันค่ะ ก็ใครที่มีผักตบหรือว่าใครที่ ที่มีอะไรที่เกี่ยวข้อง เราก็เอามาร่วมกัน แล้วก็ช่วยกันทำ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นปุ๋ยหมักออกมาใช้ เราเอามาใช้ในการบำรุงดินค่ะ ปรับปรุงดินให้ดีขึ้นแทนปุ๋ย แทนปุ๋ยเคมี พวกนี้เราจะใช้ร่วมกับกับปุ๋ยคอก ถามว่ามันเห็นผลเร็วไหม มันก็ไม่เร็วนะคะ เพราะว่าปุ๋ยพวกนี้มันเป็น มันจะช่วยปรับปรุงดินให้ดินมันร่วนซุยมากขึ้นค่ะ มัน มันไม่เหมือนการใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีมันอาจจะแค่วันสองวันมันจะเห็นว่าพืชมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่าพอเรามาใช้ เป็น ผักตบชวาแทน ดินพวกนี้จะมีการย่อยสลายลงไปเรื่อยๆ ดินก็จะมีความร่วนซุยขึ้น ผักก็เจริญเติบโตได้งามขึ้นค่ะ ปุ๋ยหมักจากผักตบตอนนี้นะคะ ก็คือมันจะ เป็นการลดต้นทุน จากการใช้ปุ๋ยเคมี ก็หันให้พี่น้องบ้านเราอ่ะกลับมาใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้น
เคยเคยทำมามามาก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ผักตบชวาเหมือนกัน ก็ทำปุ๋ยหมักทำปุ๋ยหมักทั้งจุลินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยหมักพืชสด จับกลุ่มที่แรกสิบคน ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นยี่สิบก็ดีค่ะ แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้เรียนรู้กันคนหนึ่งได้อันหนึ่งอย่างนี้มันก็แบบมา แลกเปลี่ยนกัน มันก็อันไหนไม่ดีเราก็มาปรับปรับใช้กัน มันก็ส่วนที่ไม่ดีมันก็ดีขึ้นอะค่ะ
คุณผู้ชมครับ การที่เรานำภูมิปัญญาท้องถิ่นไปจัดการกับวัชพืช และผักตบชวานั้น ช่วยบำบัดน้ำรวมไปถึงการช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมในคลองและลำน้ำให้ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชสมุนไพร และใช้ปุ๋ยอินทรีย์อีกด้วยครับ อีกทั้งยังเป็นการช่วยผลักดันให้เกิดเป็นชุมชนต้นแบบในการปลูกพืชสมุนไพร และจัดการวัชพืชผักตบชวา ซึ่งทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองครับ
มันแนบแน่นมันแน่นแฟ้นมากยิ่งกว่าคำว่าพี่น้องค่ะ เพราะเหมือนทุกอย่างเหมือนทุกอย่างที่ที่เรามีอยู่เพราะว่าเราสามารถที่จะแบบ คุยกันได้ทุกเรื่อง คุณอันนี้ คุณรู้ใช่ไหมอันนี้คุณไม่รู้ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะแบ่งปันไม่ใช่แค่สิ่งของเท่านั้นหรือว่าเป็นพืชผักแม้กระทั่งความรู้ที่เราได้มาเพราะแต่ละคนก็จะได้ความรู้มาไม่เท่ากัน ก็จะมีการแบ่งปันความรู้หรือว่ามีการ คุยกันสอดแทรกเข้าไปในเรื่องของความรู้อันไหนดีอันไหนไม่ดีตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรเราก็สามารถ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไปมาหาสู่กัน บ้านโน้นมีพริกบ้านนี้มีเกลือบ้านนี้มีมะกรูดมีมะนาว เราก็จะหิ้วไปแบ่งปันกันค่ะมันจะทำให้เข้มให้ชุมชนของเราเข้มแข็งมันไม่เฉพาะแค่ชุมชนนะคะต่อไปมันจะสืบทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานที่เรามีเพราะว่าเวลาเราไปเราไม่ใช่แค่เราไปแต่ตัวเราแม้กระทั่งครอบครัวลูกหลานเราก็นำพาไปเพื่อที่จะสอดแทรกในส่วนนี้ ส่วนที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ความเข้มแข็งมันไม่ใช่มีแค่เฉพาะวันนี้มัน ตราบนานเท่านานณเวลานี้ที่เราจะสามารถสืบสานกันต่อไปได้ เชื่อว่าความมั่นคง ทางอาหาร และทาง สมุนไพรหรือ เอ่อ ความสัมพันธ์มันจะมั่นคงมากค่ะ ในสิ่งที่กลุ่มของเราทำกันอยู่เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตอาหารปลอดภัยและสมุนไพรพื้นบ้านได้แสดงให้เราเห็นแล้วนะคะว่าชุมชนมีภูมิปัญญาที่เป็นของตัวเองสำหรับใช้ในการจัดการกับวัชพืชแล้วก็ได้นำความรู้เหล่านั้นมาประกอบสร้างเป็นผลผลิตหรือนำมาประกอบอาชีพจนเกิดเป็นรายได้อย่างยั่งยืนอีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นนะคะว่าชุมชนมีแกนนำที่ดีค่ะมีผู้คนที่ให้ความร่วมมือมีเครือข่ายอาหารปลอดภัยไปจนถึงมีศูนย์เรียนรู้ที่เป็นมรดกของพื้นที่ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งแล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆในรายการเดินหน้าปฏิรูปวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการได้อีกครั้งสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป